เช้าๆแบบนี้ทำแซนด์วิชกินกันเถอะค่ะ กระดาษห่อแซนด์วิชหมดขออนุญาตใช้ฟอยล์นะคะวันนี้ ขั้นตอนแรกก็ปิ้งขนมปังก่อนเลยจ้า เสร็จแล้วเราก็ต้องมาเริ่มทำไส้กันค่ะ ใช้ส้อมขยี้ปูอัดให้เป็นชิ้นเล็กๆค่ะ จากนั้นใส่มายองเนสลงไปค่ะ ปริมาณตามชอบนะคะ คลุกเคล้าส่วนผสมให้เข้ากันเลยค่ะ ขั้นตอนต่อไปเตรียมตัวรวมร่างค่ะ วางขนมปังปิ้งลงไปหนึ่งแผ่น ใส่ผักสลัดลงไปจ้า เพิ่มประโยชน์แล้วก็เพิ่มรสชาติ จากนั้นใส่ไส้ปูอัดที่เราเตรียมไว้ลงไปเลยค่ะ โปะผักลงไปอีกชั้นหนึ่งค่ะ ตบท้ายด้วยขนมปังอีกหนึ่งแผ่น ห่อแซนด์วิชให้เรียบร้อยค่ะ แค่นี้เราก็เอาใส่กระเป๋าพกพาไปกินระหว่างทางได้แล้วค่ะ เช้าๆแบบนี้เป็นชั่วโมงเร่งด่วนนะคะ แทบทุกๆบ้านก็ต้องออกไปทำงาน บางบ้านก็ต้องไปส่งลูกหลานไปโรงเรียน พกแซนด์วิชสักอันไปกินบนรถอิ่มท้องดีค่ะ เพื่อนๆลองทำทานดูได้นะคะ อร่อย ประหยัด